บ่มีเวียกหลายจะนอน
สวัสดีทุกท่านช่วงบ่ายนะครับ ทุกท่านเวลาบ่ายโมง45 นาทีนะครับผมโดยประมาณ ก็ไอ สาวหลอกนะครับผมวันนี้วันที่2แล้วนะครับทุกท่าน อีกสักชั่วโมงหนึ่งขอดหม้อก็น่าจะเสร็จนะครับ อีกสัก4ปากมันแก่นเนาะไหมพันนี้ ไม่ได้ไปดูยายเลยนะครับผมวันนี้เจ้าเป็นยังไงไม่ได้โทรมาบ่โทรมาบ่ <laughs> เมื่อวานจมว่าสาวบ่ออก <laughs> เลยได้ไปตั้งเตาให้ใหม่นะครับผม แม่พรมาช่วยด้วยวันนี้ตักดักแด้นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะขยายลูกๆออกนะทุกท่าน ก็เลยเก็บมอนไว้ละ1กระสอบนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเป็นงานแต่ง หลานบ่ <laughs> งานแต่งหลานก็จะได้ไปงานหลานอีกนะครับผมพรุ่งนี้
ค่าดองน้องนาง
ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมวันนี้เมื่อวานนี้ถ้าเราไม่ได้ไปหายายก็เสร็จแต่ครึ่งวันนะครับผมวันนี้ก็มากสุดก็อย่างช้าก็ไม่เกิน 3:30 นะครับผมก็เสร็จนะครับผม 3:30 ตอนเย็นๆนะครับ